สวัสดีจ้า วันนี้มาทำไก่ทอดซอสครีมมะนาวกันจ้า มาดูส่วนผสมกันจ้า ส่วนผสมก็จะมีอกไก่ แป้งทอดกรอบ เกล็ดขนมปัง ใบคะน้า มายองเนส นมข้นหวาน ไข่ มะนาว เกลือ รสดี ขั้นตอนแรกจะหั่นใบผักคะน้าก่อนจ้า จะหั่นให้เป็นฝอย มาต่อแล่อกไก่จ้า จะแล่ผ่าครึ่ง ถ้าทอดทั้งชิ้นจะหนาเกินไปจ้า แล้วก็สุกยากด้วย แล่เสร็จแล้วเอามาทุบ จะใช้ค้อนที่ทุบเนื้อทุบจ้า จะทุบทั้งสองด้านจ้า ก่อนที่จะทอดไก่เรามาทำซอสครีมมะนาวกันก่อนจ้า ซอสครีมมะนาวก็จะมีมายองเนส เกลือป่น มะนาว และนมข้น แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันจ้า จะเริ่มจากทอดใบคะน้าก่อนจ้า ตั้งกระทะและใส่น้ำมันลงไป จะทอดด้วยไฟอ่อนจ้า แล้วทอดให้ใบคะน้ากรอบ ตอนนี้ใบคะน้ากรอบแล้วตักออกได้เลยจ้า ถึงขั้นตอนทอดไก่จ้า เอาอกไก่คลุกแป้ง แป้งจะผสมกับรสดีไว้แล้วจ้า แล้วชุบไข่ แล้วเอามาคลุกกับเกล็ดขนมปัง มาลงมือทอดได้เลยจ้า ได้ตั้งน้ำมันไว้แล้ว แล้วเอาไก่ลงไปทอดได้เลยจ้า พอด้านล่างเริ่มเหลืองก็จะกลับด้าน จะไม่ใช้ไฟแรงทอด จะใช้ไฟอ่อนทอดจ้า ตอนนี้ไก่สุกเหลืองกรอบแล้วตักออกได้เลยจ้า จะใช้กระดาษรองไก่เพื่อซับน้ำมันด้วยจ้า จะตักเกล็ดขนมปังออกก่อนที่จะทอดครั้งต่อไปด้วยจ้า แล้วก็ทอดต่อจนเสร็จ ตอนนี้ทอดเสร็จแล้วมาจัดใส่จานจ้า ใช้ผักคะน้าทอดรองด้านล่าง แล้วเอาไก่วางด้านบน โรยด้วยซอสครีมมายองเนส โรยตามชอบเลยจ้า ถ้าชอบครีมเยอะๆก็ใส่เยอะได้เลยจ้า
ไก่อร่อย
มากินข้าวด้วยกันจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า
ไรครับ อร่อยอร่อย Very famous.
นิดเนาะ